สำหรับรถกระบะยกสูงคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะพี่ขาถ้าใครกำลังมองหารถกระบะใช้งานสีขาวสวยๆนะคะมาเอาคันนี้ไปเลยมาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ Mid ตัวนี้ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเซลแอร์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thorauto พามาชมเป็น Revo สี่ประตูยกสูงคันนี้เลยนะคะถ้าพี่ๆสนใจนะดูคลิปนี้ให้จบได้เลยแอร์พาชมรอบคันได้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะแจ้งก่อนเลยฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งรอบคันนะคะพรบภาษีบริษัท Thorauto จัดการต่อให้มีเล่มพร้อมจัดพร้อมโอนไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ทักสอบถามเพิ่มเติมเซลแอร์ได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะได้เป็นสีขาวสม่ำเสมอกันทั้งคันนะคะฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานเหลี่ยมสันคมชัดนะคะกระจังด้านหน้าเป็นลักษณะหมูป่าแบบนี้เลย นะหล่อๆแบบนี้เลยเนี่ยสำหรับไฟหน้าค่ะได้เป็นโคมใสโคมสวยโคมเดิมโรงงานนะนี่ ไฮลักซ์อยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้เลยเนี่ยค่ะโคมจากโรงงานเลยนะแล้วคันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยแล้วไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีครบค่ะ ถัดลงมาค่ะสำหรับ ไฟตัดหมอกนะคะมีหนึ่งคู่ด้านหน้าพร้อมใช้งานเลยโคมสวยโคมใสนะคะใช้งานกันอีกยาวๆสบายๆเลยสำหรับคันนี้พี่จ๋า ตัวล้อค่ะได้เป็นล้อ two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ล้อใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะคันนี้ได้เป็นขอบสิบเจ็ดนะพี่นะ สภาพแบบนี้เลย นะคะแล้วก็ซุ้มล้อโป่งๆโล่งๆนะอันนี้คือยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะรถเพิ่งเข้ามาเลยเมื่อวานนะแต่แอบพาชมก่อนเลยสำหรับด้านข้างค่ะบันไดนะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะพร้อมใช้งานกระจกมองข้างค่ะได้เป็นสีโครเมียมเนี่ยค่ะเป็นพับปรับระบบไฟฟ้านั่นเองมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน มือเปิดได้เป็นโครเมียมเช่นกันค่ะ ปะดูภายในคันนี้กันเลยนะคะสำหรับภายในค่ะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะสะอาดสะอ้านนะเบาะสวยๆเลยอันนี้คือสภาพแรกเข้าที่ยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดนะคอนโซลด้านหน้าอยู่ในสภาพกว้างสวยใหญ่นะคะดูหัวน็อตเสาบีสักนิดหนึ่งนะคะน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไขนะคะโดยปกติของรถมือสองนะพี่ดูตัวโครงสร้างเป็นหลักเลยค่ะนะไอเรื่องอื่นๆเนี่ย <coughs> ค่อยมาดูตามหลังนะคะอ่าอันนี้นะคะตัวโครงสร้างนะเม็ด dot เม็ดอาร์คอยู่ในสภาพสวยนะคะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะเม็ด dot เม็ดอาร์คอยู่ในสภาพแน่นๆชัดๆเลย ป่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังนะคะภายในได้เป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆนะคะยืดขาได้ค่อนข้างสบายนะสำหรับคันนี้นะคะ legroom กว้างเลย สำหรับด้านท้ายค่ะคันนี้นะด้านท้ายได้เป็นไฟท้ายหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะบันไดด้านท้ายอยู่ในสภาพสมบูรณ์ค่ะใช้งานได้ตามปกตินะคะคันนี้มีไฟเบรกอยู่ที่สามแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพาดูชมแม็กไลเนอร์เพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะไอ้พวกร่องรอยแบบนี้นะพี่นะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะอ่ะสำหรับตัวแม็กไลเนอร์นะคะ อันนี้คือรถสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะพี่อาจจะเลอะไปบ้างนะคะแต่ว่าอันนี้ให้ดูก่อนว่า รถเนี่ยแม็กไลเนอร์เนี่ยนะคะไม่ได้มีการล่องรอยการใช้งานรถหนักเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เลอะฝุ่นเลอะอะไรเล็กๆน้อยๆนะ ดูหัวน็อตกันค่ะ น็อตท้ายนะพี่จุด mark สีโรงงานยังมีอยู่เลยนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะ นะหัวน็อตต่างๆนะอยู่ในสภาพสวยนะคะถ้าล้างทำความสะอาดรับรองว่า เหมือนใหม่แน่นอนอ่ะหนูขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อน ไปเราไปดูฝั่งนู้นต่อเลยนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดู ภายในได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะสะอาดสะอาดนะเดี๋ยวเบาะพวกนี้นะคะจะต้องมีการอบสปาเอ่ออบโอโซนนะคะสปาทำความสะอาดตัวเบาะเพิ่มเติมให้อยู่แล้วนะคะพี่ๆจะได้รถสภาพสวยเลยนะคะเหมือนป้ายแดงดีๆนี่เอง นะ ภายในค่ะได้เป็นพวงมาลัยสามก้าน multifunction นะคะรับสายโทรเข้าโทรออกเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะหน้าจอกลางได้เป็นระบบ touch screen ค่ะแอร์อนาล็อกแล้วก็เป็นเกียร์ manual นะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูสตาร์ทรถดูสักนิดหนึ่ง นะคะอันนี้เลยพี่เห็นชัดๆเลยเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนี่ค่ะ อันนี้คือสตาร์ทติดเรียบร้อย นะคะพี่สวยจริงนะคะหน้าปัดเรือนไมล์สภาพสวยนะคะหน้าจอกลาง touch screen สวยๆแบบนี้เลยนะและเดี๋ยวพาไปดูตัวโครงสร้างกันต่อแล้วก็ไปดูตัวเครื่องยนต์กันเลยครับผมไป เดี๋ยวพาดูตัวโครงสร้างก่อนเลย นะคะสำหรับเสา บีฝั่งคนขับนะคะ เนี่ยเป็นไง หัวน็อตนะไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขแผ่นเติมลมยางอยู่ครบนะคะมาเปิดโครงสร้างกันเลย อ่าคันนี้นะโครงสร้างเดิมแท้โรงงานทั้งคันเม็ดดอทเม็ดอาร์คแน่นๆนะคะแล้วไปดูกันต่อที่ตัวห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้นะคะแอปจะพาดูตัวเครื่องยนต์ด้านหน้าก่อนเลยนะแอร์ลืมแจ้งราคาคันนี้อีกทีนะคะอยู่แค่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว สองจุดสี่ มิตรตัวนี้ได้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แสนหนึ่งเท่านั้นนะคะได้เป็นตัวสี่ประตูยกสูงสวยๆสีขาวแบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนนะสนใจติดต่อสอบถามแอร์ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องยนต์คันนี้กันเลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเปิดฝากระโปรงขึ้นเรียบร้อยตัวเครื่องยนต์คันนี้นะอันนี้สภาพแบบแรกเข้าเลยให้พี่ๆเห็นกันชัดๆเลยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยแต่จุดเด่นๆเลยที่พี่จะมองเห็นนะนี่จุด mark สีเดิมโรงงานนะอยู่ครบพี่แล้วคานนะคะได้เป็นคานเดิมคานแท้โรงงานนะคานสภาพจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้ามันล้างความสะอาดมันก็จะดูสวยแหละพี่ให้ดูคานนะคะหัวน็อตต่างๆเป็นหลักเนาะตัวโครงสร้างนะคะนี่ได้คานเดิมคานแท้โรงงานเลยนะเม็ดหมุดเม็ดดอทเม็ดอาร์คหัวน็อตสภาพกริบกริบ แผ่นเพจนะคะอยู่ครบมอกมีเห็นอยู่นะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะพี่ๆนะฉนวนกันความร้อนมีนะ สติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะแล้วมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะสำหรับหัวน็อตนะ แล้วก็ปั๊มนูนนะคะสภาพเป็นไงคะพี่สวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ Mid นะได้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด และเลขไมล์แค่แสนเดียวนะติดต่อสอบถามแอร์ได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ หก สี่ หก หก สอง สอง เก้า เก้า หก นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ